วันนี้ก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ มาจากร้าน โอ๊ยแป๊บนึงนะ โอเค มาจากร้านพี่คนนี้นะคะ นี่ ก็นี่นะคะ ตามตำหนิตามที่พี่ได้รับแจ้งเมื่อวานเนาะ โอเค มันก็จะมีแค่ตรงนี้นะคะ ที่เห็นคร่าวๆเนาะ ก็ตัวอื่นก็ไม่มีแล้วนะคะ โอเค มาดูกันนะคะว่าที่สั่งอะไร ว่าเราสั่งอะไรไปนะคะ กับร้านพี่คนนี้เนาะ โอเค ก็ทำการแกะกันเลยเนาะ นี่ ชึบชึบ ชึบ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  หนึ่งสองสามจะเอ๊ะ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  ก็นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นของแถมจากทางร้านเนาะคือโอ้โห ของแถมคือแบบปังมากแม่ แล้วก็มีตัวนี้ เอ๊ะ ตัวนี้น่ารัก แล้วก็ มีเป็น อ้าวโห เป็นอะไรนะ เขาเรียก ที่มัดผมเนาะ คือของแถมปังมากแม่ ปันปูเรเย่นะคะ แล้วก็ <coughs> นี่นะคะที่สั่งไปก็จะเป็นอุนจิ1ชิ้น แล้วก็จะมีสกุชชี่ตอนนี้2ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นของเบโกะนะคะ นี่เบโกะ นี่นะคะ ก็สั่งไปทั้งหมด10ชิ้นนะคะ ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็10นะคะ 10ชิ้นพอดี โอเค ของครบนะคะ แล้วก็แม่ค้าก็ยังแถมสติกเกอร์อันนี้มาอีกนะ คือของแถมปังมากแม่นะคะ โอเค ก็เก็บใส่กล่องก่อนนะคะ เก็บใส่กล่องก่อน โอเค เราก็จะไปแกะอีกกล่องหนึ่งนะคะ โอเคเนาะ คือของแถมแม่ค้าน่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปรีวิวให้แม่ค้าด้วยเนาะ เพราะว่าของแถมแม่ค้าปังมากนะคะ โอเค ก็มาดูร้านนี้นะคะ ร้านของน้องคนนี้เนาะ ที่สั่งไปนะคะ ก็จะเป็นร้านของน้องที่ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อแล้ว <laughs> ลลิตานะคะ โอเค น้ำหนักก็1กิโล <laughs> คือแบบสั่งของทีนี่น้ำหนัก เยอะหนักมากช่วงนี้ โอเค ไปดูกันนะคะว่าพี่สั่งอะไรไปเนาะ อ่ะ ก็ใครแกะก็ระวังของข้างในด้วยนะคะ 1 2 3 3 นี่ อ่ะ โอเค ก็จะเป็นอันนี้นะคะ นี่ ที่สั่งไปนะนี่ จ้ะ ตามนี้นะ โอเค อ่าฮะ นี่นะคะที่สั่งไปเนาะ ก็มาดูกันนะคะว่า มีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 2 13 14 15 คือแบบ 15 แล้วนะ 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 นะคะ โอเค ตามนี้เนาะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย